สวัสดีครับ Banna Garage CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ บี ยี่สิบ มาติดตั้งโช้ค Ohlins นะครับโช้คหลัง Ho เก้าหนึ่งหก นะ ซับแทงนะสั่งอัปเกรดนะสปริงเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับสำหรับ Touring นะปีบสามใบนะครับ แล้วก็ขนของเนี่ยก็เน้นเน้นขนของนะครับ ไม่มีคนซ้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวปรับเซตให้นะครับ ซื้อโช้คนะครับที่ร้านหรือว่าส่งมา service เนี่ย ก็สามารถที่จะบอกสเปคบอกน้ำหนักบอกอะไรมานะครับ ผมจะปรับเซตให้นะหรือเป็นไปได้วันวันติดตั้งอะไรเงี้ยก็เอารถมาหรือว่าขี่มาอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำให้นะไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะเอามาเป็นลูกค้าก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบอยู่ๆมาโทรมาถามนะครับ ซื้อคุณซื้อจากแอป คุณก็ไปถามแอดมินแอปนะครับ คุณซื้อที่อื่น คุณก็ไปถามที่ที่คุณซื้อ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกค้าผมนะครับ ก็ ก็ไม่ควรโทรมาถาม พามาดูนะ Ho เก้าหนึ่งหก นะโช้คที่น่าใช้มาก นุ่มนวลปรับ preload ได้ rebound ได้ compression ได้นะอุปกรณ์ครบนะครับรับประกัน สอง ปีจากโรงงานนะเปลี่ยนสปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะฮะไปติดตั้งกันนะครับ ใครที่ใส่ หนึ่งร้อยสามสิบ มาจากโรงงานอยู่ก็จะบรรทุกได้ประมาณ ร้อย กว่าโล หนึ่งร้อยสามสิบ โล หนึ่งร้อยสามสิบ โล ถ้าสมมติว่าเกินนี้ท้ายมันจะห้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปอัดมันหนักๆเนี่ยสปริงมันจะทรุดเร็วนะครับ เวลาเข้าโค้งเวลาอะไรเงี้ยมันจะยวบย้วยก็ไม่เป็นผลดีนะฮะก็ ใช้บรรทุกเยอะๆนะครับหรือมีคนซ้อนอะไรเงี้ยก็ควรที่จะอัปเกรดครับแต่ถ้าเกิดขี่คนเดียวนะครับ ปี๊บใบเดียว หรือว่าไม่ได้เน้นบรรทุกเลยตัวเดียวอยู่นะฮะผมไม่ขายของซี้ซั้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดสปริงก่อนตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอา หนึ่งร้อยสามสิบ ออกนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเข้าไป Ho เก้าหนึ่งหก นะครับตัวนี้มาติดตั้งที่ร้านอุปกรณ์ในการถอดสปริงเราก็จะไม่ไขจนมันเป็นรอย ทุกๆการไขมันจะทิ้งร่องรอยไว้นะครับ ตัวนี้มันเป็นอลูแต่ถ้าเรามีเครื่องมือในการถอดใส่สปริงเนี่ยมันก็จะไม่ทิ้งริ้วรอย สปริงตัวนี้ก็เป็นสปริง หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันนะมองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเลยว่ามันเล็กนะครับ ขดจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะขดก็จะดูหนาแน่นนะใหญ่รับน้ำหนักได้ดีนะครับ ตัวนี้ใส่แล้วก็จะไม่โขกกับ swing arm นะครับ เพราะว่า ตัว diameter มันมันจะไม่มันจะไม่โตมากเท่ากับของ ที่ทำมาในเวอร์ชันแรกนะของ Ohlins มันจะ โตทำให้เวลา จังหวะ rebound หรือว่าเราเด้งเนินเด้งหลุมนะมันจะโขกถูกโช้คก็ถอดออกมาแล้วก็แข็งนะฮะแข็งขี่ไม่ได้ดีดแรงนะครับ ก็คือโช้คโมนั่นเองฮาร์ดแวร์มันทุกอย่างมันเดิมหมดนะใส่น้ำมันหนืดๆเข้าไปที่ไม่ใช่น้ำมันโช้คตอนนั้นมันก็ไม่มีวันที่มันจะดีอยู่แล้วนะฮะการ modify แบบนี้คือผมเข้าใจนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เล่นรถแบบไม่มีตังค์มีอะไรเราก็ใช้นะครับ แต่มันไม่ใช่ตัวจบนะครับผมอยากบอกเพื่อนๆไว้เพื่อนๆซื้อรถเนี่ยคันหนึ่งตั้งหลายแสนเพื่อนๆใส่โช้คนะดีเข้าไปนะฮะทีเดียวจบเลยนะครับ ติดตั้งนะครับ ปรับเซตโดยช่างที่ได้รับการ training มาจาก Ohlins ร้านไหนที่มีใบ cert เหมือนผมเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเซตให้ได้นะเมื่อทำ <coughs> สมบูรณ์นะครับโช้คมันจะแสดงศักยภาพออกมา มันจะ match กับน้ำหนักนะครับ มันจะไม่แข็งเกินแล้วมันจะไม่นิ่มเกิน แล้วมันก็จะขับขี่ได้อย่าง นุ่มนะครับ เหมือนคำที่เขาชอบเรียกกันนะ นุ่มเหมือนขี่พรมนะครับ
ที่ทำให้โซเชียลฮือฮาอีกแล้ว แต่ล่าสุดเลขมันขยับ มาดูข่าวพระดีๆรายการอยากให้ป่วยติดเตียงไปหาถึงที่บ้านเลยค่ะ
ที่ว่าเนี่ยครับ ในเชิงความเชื่อนะในเชิงโหราศาสตร์
ค่ะ ฟากกองเอ่อโหรฟองสนานเนี่ยก็ระบุว่า หวยหู
แต่ก็น่าสนใจเพราะว่าเมื่อกี้บอกใหญ่ครั้งแรกครั้งแรกเขาบอกแล้วก็แบบเฮ้ยขนาดว่านะตายไปเยอะเลยนะแต่ว่าคนหลง
หมอเดา
แต่คนที่ทักแล้วเฮ้ยไม่หนักแบบนี้แต่ก็จะมาคำนวณผสมผสานกับ
ก็แยกเป็นอะไรนะจากราศีอะไรแบบนี้อีกลัคนา
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้งนะครับ สายตัวนี้ก็ต้องจัดไวริ่งให้ดีนะฮะอย่าให้มันมาสัมผัสถูกทาน้ำยากันคลายนะครับ ล็อก ไข torque นะครับ ตัวนี้ปรับ compression นะครับ ตัวนี้ปรับ rebound นะครับ ส่วนตัว sag เนี่ย เป็นหน้าที่ของช่างที่ติดตั้งนะครับ จะได้ทำให้ลูกค้าให้มัน match กับน้ำหนักนะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมลูกค้าถึงควรจะเข้าร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไปติดกันเองอะไรกันเองเนี่ยมันมันไม่เป๊ะหรอกนะครับ คุณก็จะได้แบบความรู้แบบ YouTube อะนะครับมันเป็นวิชาชีพนะครับทำตามที่เราได้รับการ training มา เรียบร้อยนะ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันยี่สิบ นะฮะติดตั้งโช้ค Ohlins นะ เก้าหนึ่งหก นะครับ สปริง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ไล่น้ำมันเบรกหลังนะฮะ สวยงามนะครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ มีสต็อกนะครับ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าจองก่อน ไม่งั้น เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเก็บของไว้แล้วคุณจะมาไม่มาเนี่ย ของสต็อกเราพอมีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ